โอ้มึงเอาแล้วบ่
อืมเนี่ยเพิ่งเอาละ
แม่นแล้วแล้ว
แม่นนี่
เอาบรรยากาศก่อนดีกว่า
การดี ครับมันได้กัน
เลี้ยงมียังภาพยัง
เออ
ยัง
เบิดเลย
อนาคตใหม่
โอ้
อนาคตใหม่แบบ
เอาไว้ก็เอาลงกูไม่ได้สนใจ
อะไร
เอาพักเดนอยู่ว่ะ
เอาไว้ข้างล่างเนี่ย
กูไม่ได้สนใจภาคเลยดอก
อนาคตใหม่
มึง แต่มีคนเดียวประยุทธ์หลายแต่ทั้งเดียวกับประยุทธ์เนี่ย
นี่เอ็มพีบ่ค่อยมีหรอก มีแต่ซุ่มผู้เฒ่าได้ไปคนจนละมาก
แมน
ก็จะบอกซื้อ
ครับผมสวัสดีทุกคนที่เขามารับชมครับผมส่องทักษ์ อินดี้สวัสดีจ้าครับผมมื้อนี้
จะยกเลิกสามสิบบาทยกเลิกไปเนาะ
นี่รอดน้ำผึ้งเย็นครับอยู่วังใหญ่ครับผมอยู่เขื่อนวังใหญ่ทักทายครับผมกดไลค์กดแชร์สำหรับทุกคนที่อยู่น้ำมูนี่ แวะมาได้ครับผมเดี๋ยวไอ้ไม้เพิ่นเลี้ยง
ที่มาบ่มีหลุมเลยหัน
มื้อนี้ก็ขอบคุณไอ้ไม้ครับผมพามาแล้วก็มาเลี้ยงผมพร้อมสุดใหญ่เลยนะครับมีปลาเผามีตำบักหุ่งมีหลายอย่างครับผมแล้วก็ มีน้ำมะตูมด้วยครับผม มาครับไอ้อาร์ตลั่นทุ่งครับผมส่องน้องไม้บ่แม่นน้องไม้หรอกก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เปิดซ่องพึ่งเข้ามาในทีมงานครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวครับผมฝากติดตามน้องไหมนะ
ว่าเป็นทีมงานก็ว่าได้ อาร์ตลั่นทุ่งพิมพ์เข้าไปคำว่าอาร์ตลั่นทุ่งครับผม
ครับผม ฝากติดตามน้ำในเด้อครับผ่านสองไอ้ทักผม
เห็น เห็นในอาร์ตทันทีเลยนะครับ
ครับผม
เอา
พอดีอาร์ตก็กำลังสิหาเงินเฮ็ดเสียอยู่คนมาหาสปอนเซอร์คือกันครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆที่ทัก
ฝากติดตามมัน น้องไม่
สนับสนุนครับผม
ครับผม ก็
อุ้ยน้ำ
ผู้ใดก็บ่รู้ครับผม
ครับฝากติดตามช่องน้องใหม่แล้วครับผม อยากเป็นยูทูบเบอร์แห้งครับเห็นได้ไปซักมา
ซ่องหยังเนี่ยเนี่ยเอาอะไรมาเห็นเบิดซ่องหนู
รู้จักได้อะไรบอกว่าเดี๋ยว
ไอ้ใหม่ครับผม
ครับผม
เสือเสือเป็น
บ้านติดกันครับผมเลยครับไอ้ใหม่ครับผม
บ่อยากอยู่ใกล้มันหรอกครับย้ายออกไปอยู่รีสอร์ทครับขี้ข้านเปิดเพลงเสียงดังครับบักฮานี่
เป็นเย็นดีครับ
เติมตั้มเติมตั้มแล้วมันสิม่วนไปหยังคักแน่เด้อเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีไอ้ทักครับผม ปาดเป็นตะเย็นแท้จ้าเบิ้งบรรยากาศครับผมคุณ
อืมใช่ยังไง
เออลำวงโอ้ยวันจับกัน นัดกันไว้
เสียงไม่ถูกป่ะ
เออเปิดเดือนศิลป์บ่ติดได้นี่
ต้องมา
สื่อฝากเมียงบ่
อันขึ้นพวก เพลงฝรั่งขึ้นมานี่ติดเลย
เสือ
บรรยากาศแบบผมบอกเลยว่าสุดยอดครับ
ไม่ได้ยัง
อุณหภูมิอยู่ตอนนี้เท่าไหร่ก็สี่สิบสององศาครับผมอุณหภูมิอยู่บ้านเนาะ อยู่ทุ่งโขกบ่ได้ครับอยู่เฮียนก็บ่ได้นอกจากบ้านนี่ติดแอร์เท่านั้นครับผม
เป็นพากัน
ตอนนี้ร้านร้านเอาไว้ก็แม่ครับผมแม่ผมเป็นคนขายครับ
สีในการเนี่ยชื่อตัวจากบ้านแต่เด็กว่า สองร้อยร้อยเก้ามัน
มันก็บ่บ่บ่ได้ขายแบบนั่นก็เลยเออบ่ได้ซอยเพิ่นมาผ่อนคลายครับผม เป็นตานอนเว้นแท้แม่นครับเบิดมื้อ
กูเอาซื้อแต่กูได้ยิงสี่ตัวละห้าร้อย
เบิดมื้อสามร้อยบาทครับแล้วก็บรรยากาศประมาณนี้เลย
ตัวละห้าร้อย
อยากกินหยังเราก็โทรสั่งได้ครับ นี่ก็สิมีปลาเผาแต่ว่ากินเบิดแล้ว
ยังบ่เบิดยังบ่เบิด
<laughs> นั่นในกลาง
เหลืออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเคลียร์กลางเคลียร์ยังวะมีหม่องกินอยู่
ต้องขอบคุณในไมค์กับไอ้อาร์ตที่เลี้ยงนะครับมื้อนี้ก็ว่าได้
ไอ้ไม่เลี้ยงครับผมมื้อนี้
อ๋อครับผม
มีแต่ป่า
มีตำบักหุ่งมีลูกชิ้นอยู่คันอยากกิน
ไก่ไก่
ใส่สุด YouTube หรือเฟซ
YouTube
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันครับ เย็นนี้ว่าจะไปแบบ
วันเกิดได้อาร์ตมื้ออื่น
แมน
เดี๋ยวที่หาเดี๋ยวที่หาค่า
ผมมังมึงไอ้ทักอินดี้ครับผมมึงตลอดเลย
มาโอ้ยมันแล้วคือคือว่ะ
นี่เป็นคลิปล่า
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าจะจะจัดจัดมื้อแลงนี้เพราะว่าแม่จะไประยองไปเอาหลานวันที่ยี่สิบสี่ก็เลย
คือคือ ครับ
จะจัด อย่างนั้นอย่างนี้สู่หลานๆกินกันเชิญหมู่พวก เพื่อนทุกคนไปกินนำกันครับผมอยู่บ้านพอดีพากันเทพื้นเทหยัง
จวดบ่ทักจวดครับผม
แล้วสิไปนั่งอยู่หั่น
ยังแต่กระดูก สงกรานต์มาเป็นตะม่วนแท้ครับ เป็นตะนอนครับผม ไอ้โจกลับแล้วบ่ครับ บ่แม่นไอ้โจมาแต่ปีกายนี่บ่ วังใหญ่ เฮ้อไม่ ไอ้โจไหมคนคือถามว่าไอ้โจกลับแล้วบ่
เพิ่นมาเฮ็ดงานเด้อล่ะเพิ่น
อ่า
อาจบ่ได้ทำงานบ่
วันนี้วันหยุดไอ้อาร์ตครับผม วันนี้วันหยุดแล้วมื้ออื่นครับทำงานตอนเช้าครับผมเปลี่ยนการเรียบร้อยแล้ว
ห่อนละไล่ไป
เนี่ยครับคนมีการมีงานผมเป็นหลักเป็นแหล่งเลี้ยงเมียได้สามคนครับไอ้อาร์ตเนี่ย
คันบ่มีการบ่มีงานเลี้ยงแม่กับเลี้ยงหลานบ่ได้ครับผมแต่นี่ก็
ม่วนๆครับผมครับ
แต่นี่ก็เลี้ยงก็
เอฟ ซี สุราษฎร์ครับ
บ่ไหวแล้วครับ
ผมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงน้อง
เป็นยังไงเนาะสมสมนี่ กินเบิดไปเนาะนี่ เอฟ ซี สุราษฎร์นี่
ไหนสิน่าเลี้ยง <laughs>
ไอ้เสียเหลียง ไอ้เสียเหลียงยัง เพิ่นบ่มีแนวสักบ่ <laughs> งามครับผมงามเมืองเบิงเหมือนกัน ยูทูบเบอร์โอ้โหสุดยอด
มึงอ่านจากไหนยูทูบเบอร์
ฮะ
YouTube
เออ ยูทูบเสือเอาแบบเปิดมึงเนาะ
<laughs>
<coughs> อ๋อนึกว่าไอ้โจมาครับผม
มันเป็นคลิปเมื่อปีที่แล้วครับ
หมด หมดนานครับผมสร้างสร้างอีกเลยเด้อพี่เด้อ ต้องขอบคุณพี่ที่เพิ่นมาจากสุราษฎร์ครับผมมันสั่งส่งไป เป็นจำนวนเงิน หลายบาทมากเลยครับ เป็นพันครับผม สั่งอีกเลยนะครับพี่อ๋อครับครับผม
ครับ ยี่สิบบาท ตามกูก็มีชุดเพียเพีย
เอฟ ซีนครสวรรค์
ลงหนังมาเลยทักไล่มา
ไอ้ทักครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวเบิ่งกล้องหน้าดีกว่า
ผู้สาวก็หลายเด้พี่อันกล่องแหน่เด็กน้อยก็หลายผู้บ่าวก็หลาย
เด้อ จังอยู่ได้ผู้สาวนี่
จะได้เมียเลย
หาให้นำแหน่อยากได้คือกันเมีย
ไอ้ไม่ไม่ไม่ได้เมียสั่นครับ
พี่เล็กได้ได้เมีย
อ่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดสิได้มึง
โอ้ขึ้นมังกระเทาเสื่อมเลยเลย
เอาบ่ทุกคนน่ะ
มัน
คือ หมอดูว่าไอ้อาร์ตนี่สิได้เมียอายุยี่สิบหกปี
เบิ่งดีๆ
มึงบอก
ไอ้อะ
ได้บ่
ปีนี้เลยบ่นี่เฮ็ดยูทูบนี่ล่ะ
เออสิได้บ่ปีนี้
โอ้ยอย่าพาเอาเถอะ
อ่ะอ่ะกูกูแนะนำมึงได้เลย
มึงสิติดต่อ
ฮะ
ผู้สาวให้กูบ่
มึงก็ไปคุยเด็กหน่อยมึงก็ไปพากผู้เยาว์เลย
เขาสิจับกูที่คุก
บ่ คือมึงไม่มีทางเลือกมึงจะลองอ่ะครับ
เบิ่งไอ้ไม่แนะนำไอ้อาร์ตครับผม
เอาสูตรน้องน้อยก็ได้
โอ้ยอยากหักออกได้วะ
ไปเฮือนเขา ไปกอดลูกสาวเขาปั๊บพ่อพ่อแม่เขาเห็นเขาก็จับเบาคว่ำกัน
อ๋อ
เออ
ไอ้ไม่เฮ็ดมาก่อนแล้วมื้อนี้
ส่ง บ่เคยเห็น
อาเทพปุ่นอยู่บ้านแล้วไปว่าซั่น
แม่นบ่ เฮ็ดแล้วครับมื้อนี้ครับพร้อมนั่งเลยครับ
โอ
เรียบร้อยแล้วครับน้องๆแม่นครับแห้งแล้วมื้อนี้
้ คัดเลยมั้ง แตกเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้ไม่แนะนำไอ้อาร์ตก่อนไอ้อาร์ตว่าอีกได้เมียว่าซั่นอาร์ตว่า ยังเฮียงไหนก็ไม่
ระวังบ่อยมานำ
กับปั้นตีท้องเลย
มาหา
เพียงสมัยเก่าดิ
ผมอยากได้เมียอยากได้เมีย
มาแล้วเนาะ
ไอ้ไม่ก็ไปอาร์ตอีกได้เมียว่าซั่นว่าเขาพากันคุยกัน
น้ำจนเปียกจนจนย่ำจนยังเบิดแล้วเนาะ
ติดตามตลอดเด้อ มาหาเอาเมียไปเอาถ้าเจ้าบ่หนึ่งถ้าเจ้าว่า ติด
เดี๋ยวทางนี้แหละครับ
ติดต่อมาเลยทาง Facebook ครับผม Facebook ยังก่อยอาร์ต
ขอบคุณพอซื้อไอ้ทักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว Facebook ยังนี่ไหมไหนเจ้าได้นี่
ก็ ก็ต้องไปเขาได้เฟซไอ้ทัก อินดี้เลยครับจะคนหาง่ายหลายทักแท็กหาตลอดครับผม
แม่
อันนี้ผมกล้าออกสื่อครับ
ก็บอกได้ไหมเนาะ
อนุอนุสรณ์ภาษาภาษาอังกฤษก็พิมพ์ยากไง
ผมผมง่ายๆครับ ไอ้ไม่ครับผมพิมพ์ไปเลยครับผมโสดซิ่งทอง
คือยังไงยังก็คือทางกันแม่เจ้าของสวนทุเรียนแม่ประกาศหาลูกเคยแม่
เออ
เอาเอาสิเลยบ่นี่ก็ได้
เขาบ่เขามีสวนอย่างว่าสวนมันบ่สวนมัน
เออ
สองสองไร่
พร้อมกับเงินทำทุนจักบาท
สองพันแต่สิบ่
สองพันบาท
ประกาศคือเขาแล้ว
ขับรถลงดูพากูไปสวนทุเรียนด้วย
เอาอยู่บ้านเขาเจ็ด
เอามันต้องได้คัดตัวอย่างทหารนี่เด้อ
บ่ ทุเรียนด้วยไหม
เออ
ต้องไปเฮ็ดงานฟรี
เอาไป ว่าไปมาเขายกเลิกแล้ว
มองอะไรไหม
บ่
ไอ้ไม่อาชีพอาชีพไปเขาจะยกเลิกเลย
มองเขาประกาศอะไรไหม รับรับสมัครลูกเขยไหม
ว่าแต่ว่า
มีป่า
มันมันไผไผสินั่นเนาะมันบ่เฮ็ดงานฟรีสามเดือนวันนี้แม่
เออ
ร้องใจวันนี้แม่โอ้มันก็สั่งรายได้คักเลยว่าซั่น
ที่เรียกอ่ะ
บ่แม่นสวน
เขาเจ้าสิเปิดแล้วเห็น ไอ้อาเบิ่งคีไม่ไม่ว่าสิไปว่าซั่นย้ายสาจมเขาเจ้ายกเลิกเลยคลิป
มันบ่แม่นสวน
มันเป็นอันมองคือ
อ่า
พ่อค้าคนกลาง
ยังแบบ แบบเลี่ยงเลี่ยงแบบ ส่วนนั้นส่วนนี้มาส่งแล้วแยก
คนกันบ่ขาวนี่
แยก นี่นะ ส่งออกนอก
ไหนเงินไหล
หมวกเหล็กบ้านเอื้อยก็ฮ้อนคักแท้
อะไร
แม่นครับผมสี่สิบสององศาครับตอนนี้อยู่กาฬสินธุ์ครับผม
เอาหวานเอา
โอ้เครื่องดี
แม่แม่นอยู่ไว้ สี่สิบสององศาอยู่
สี่สององศาครับ
ฮะ
วัดในรถ ขับรถมาเมื่อกี้นี้
มันห่อน
นั่งอยู่นี่มันวัดบ่ได้ดอก
อาร์ต ไออาร์ตติดตามแล้วเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามที่สนับสนุน
โอ้ย ตอนช่องไอ้ไอ้ทักไออาร์ตมีคนไปติดตาม
วันนี้ฮ้อน
โอ้ย
สามสิบเก้าองศาน่ะ
นั่งอยู่นี่นะแต่ว่าผมอยู่ในรถ
ต้องต้อง นั่นแล้ว
มันต้องซนกันไปทางเดียวมันเลี้ยงไป
ครับผมมันเกิดไออาร์ตมื้ออื่น
วันเกิดแอร์ครับผม
แล้วสิมีคลิปเซอร์ไพรส์ครับสำหรับทุกคนนะครับที่
เลี้ยงนี่
กรุงเทพก็จะห่อนกันเนาะ
เบิ่งคลิป ผมนะเป็น เอฟ ซี อาร์ตเบิ่งช่องผม
ปากกาโทรหา
อยากให้ผมไปเซอร์ไพรส์อาร์ตนะครับเป็นสปอนเซอร์เข้ามาครับเดี๋ยวผมจะไปหา
อาโทรหา ตากเสื้อผ้า บอกขอนแก่นมาประมาณเที่ยงสี่สิบ
ซื้อแนวไปเซอร์ไพรส์อาร์ตพรุ่งนี้ครับผม รอรอเบิ่งว่าสิมีบ่ครับผม อาจจะ ยังก็ได้ครับผมเล็กๆน้อยๆไปซื้อไผ่อาร์ตก็ได้ครับ
อาจะไปไหน
บ้ามาสิไปพาไปย่างหมู
ไอ้อาร์ตไปใส่ดี
เออ
ไปย่างหมูเฮียน
สั่งกินงานมันแรงงานมันเกิดได้อาจดี
เพราะว่า
เป็น เอฟ ซี ทั้งสองครับขอบคุณครับผม
เพราะว่าจำที่ยี่สิบสี่บ่ได้แม่บ่อยู่นำต้องมีแม่ต้องมีครอบครัวต้องมีหลาน
มึงดีเด้งานมันเกิดมึง
เฮ็ดหม่องนั่งไม่พร้อม
เบิ่งไอ้ไม้ครับผม
เพราะว่ามีเลือกตั้งครับ
เออผู้ใดก็ลงมา
มันได้ประโยชน์ในงานมันเกิดมึงใส่ซื้อโลกเลย
เออ
<laughs> อย่าพุ่มมาได้วะ
ก็ออกเสื้อเลยกูไม่กลัวกูนี่ว่าเนี่ยกูไม่ชอบประยุทธ์
ไปเหมือนกันได้อยู่สิ
นักเลงพอ
นั่นแล้ว
ผมโมโหว่าผมบ่สอบไปแต่ว่าผมรักประชาธิปไตย
แม่นผมรักประชาธิปไตยทุกคนรักประชาธิปไตยอันนี้ว่าถึงเรื่องเลือกตั้งนิดๆ
ผมรักประชาธิปไตย
เอากูก็สอบนะ
ครับผมกะขอขอให้เรียกคนที่มักล่ะครับ
มัน คืองานวันเกิดไอ้อาร์ตวันที่ยี่สิบสี่มีนาเลย
บ่ได้แนะนำว่าเรียกผู้ใดผู้ใดครับแต่ว่าเรียกเรียกคนที่เจ้าของมักล่ะครับแต่ว่าสำหรับพวกผมก็คือยังไงไม่บอกล่ะครับ
การเขียว
ผมก็มาคือกัน
<laughs> ครับผม มักไอ้ทักเป็นตัวของเจ้าของดีครับผมเว้าเว้า
ผมมาอยู่เด้ ไปใช้ตำรวจต้อนรับตลอดนะ
นาไปร่วมวงด้วย
ยังล่ะ
คุณชม
จังเลย
ไปใช้กับโอ้ยเชิญเชิญกูลงรถตลอดเนาะ
เลื่อนลงรถอยู่ตอนนี้วันเนาะ
เศรษฐกิจย่ำแย่ครับผมบอกไว้ก่อนเด็กน้อยก็สิเป็นบ้าเบิดแล้วครับผม
นี่ยังนี่
กูมีเลย
อยู่บ้าน
กูแวะปั๊มยำไหนแม่งเจอด่านประจำเลย
มันเป็นอีหยังที่หดหู่มาก
แวะปั๊มหลังที่ไปเอาเจอด่านนะโอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ที่เบิ้งหุ่นเขาเขาบ่ตรวจ
ตรวจ
ครับไออาร์ตครับผม
ไอ้เหี้ยจับกูแก้ส่งเนาะด่านยนทางวลินเนี่ยทางอย่างเงี้ยก่อนชัยภูมิเนี่ย
โอ้ยว่ามันนัดไว้เปิดไลฟ์ที่ในพร้อมแหม่
เขาเอิ้นฟังถามหมอเขาเอิ้นถาม
คุณเนาะเฮ้ยคักอะ
ช่อง
เออ อันชอบกันตรวจบอกกู
ครับไออาร์ต
ครับ
จะกว่า
ครับผม
สวัสดีครับทุกคนครับ
ครับผม
วันนี้มาเล่นแค่บรรยากาศเย็นๆครับเบิ่งลมครับ
โอ้ยอาร์ตคือไรเนาะ
เย็นดีครับ
อย่าลืมนะครับวันเกิดไออาร์ตพรุ่งนี้ครับผมถันสำหรับทุกคนเป็น
นอน
เอฟ ซี อาร์ตนะครับอยากซื้อไผ่อาร์ตติดต่อทางผมมาเดี๋ยวผม
เริ่มเขียน
เป็นหาเป็นสปอนเซอร์เดี๋ยวผมจะไป ซื้อไผ่ไออาร์ตวันทุ่งให้แบบประทับใจเลยถ่ายคลิปครับ
แต่ว่าไอ้อาร์ตว่าสิจัด ไอ้อาร์ตว่าสิจัดเบาๆคือไอ้อาร์ตสิจัดงานเย็นนี้ครับผม จะเห็นจะเห็นมีแรงเลยนี่ทัก
สองน้องอาร์ตครับน้องทักติดตามตลอดนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขออวยพรให้ไออาร์ตเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกาย
อัน
ส
แข็งแรง
ตอนตอนไอ้ไม่อ่อนสดคือบ่มีจังสีนะ
าธุ ได้ดี
ต้อง ต้องกูไม่ติดตามนะเพราะว่ากูยังไม่กูยังไม่ทำ
ใช่ไหม
นี่แหละเขาจะเอิ้นคนดวงดี
แล้วแล้วไหนก็ยังเปิดให้รัก
เออ
เนาะ
อินดี้ฮะไง
อันเดี๋ยวอันข้างๆก็ปิดป้อมแหมเท่เดียว
เออ
สุดยอดดีว่ะ
โอ
อำนวยอำนว้ย
ย
เบิร์ดเดย์ด้วยน้องอาร์ต
อันควรฟังในเพลงฝรั่งเนาะ
เจอแต่สิ่งดีๆจ้าครับผม
ฟังนะ
เมาทักอายุยักปียี่สิบห้าปีครับผม
หินเหล็กไฟ
เดี๋ยวจะเป็นคนอ่านคอมเมนต์เนาะเลยบ่เห็นผมเนี่ยคุยกับไปอาร์ตเจ้าของวันเกิดก่อน
ครับผม
อ่านแทนไออาร์ต
นี่ครับคือ
อวยพรขึ้นมาเนาะ
อัตรารถขั้นต่ำอย่างผมมึงจะไป
ต้องขอบต้องขอบคุณทุกคนที่อวยพรไอ้สิ่งที่ดีก็ขอ
เบิร์ดเดย์เด้อน้องอาร์ต
นี่ทางออกแล้ว
ขอให้กลับคืนคนที่อวยพรในอาเด้อครับให้ร่ำรวยทุกคนครับให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างครับผม
นี่เลย บ่สมหวังแต่กูนี่ละเออเนาะ
น้องทักกับน้องอาร์ตติดตามครับผม
เดี๋ยว คือเย็นนี้แอร์จะชวนหมู่ แล้วก็ทุกคนไป จิบจิบ อยู่บ้านนะครับครับผม
อันอันต่อจากกันนั่นเลยนะ
ติดตามไลฟ์สดได้เลยครับ
บนโนเขา
ไปนี่กัน ต่อมาได้ต่อ
อ้าวตัดแล้วเรียบร้อย
ขาด
เบิร์ดเดย์น้องอาร์ตเจอแต่สิ่งดีๆนะจ้าครับผมขอบคุณ
ก็อยากนั่งครับ
สาธุขอบคุณมากๆครับ
ท่านในอาร์ตครับผม
คือวันเกิดได้อาตรงกับวันวันเลือกตั้งก็เลยบ่ได้จัดพร้อมมื้อนั้นครับ
ครับผม ไออาร์ตอายุปีน้อยอาร์ต
อายุยี่สิบหกครับผม
เท่าเกิน
เป็นไอผมอยู่ปีนึงอ้วนเท่าเท่าเกินมัน
คือยี่ คือยี่สิบห้าจะย่างยี่สิบหกคือสิ ยี่สิบหกบ่ถือว่าสิได้เมียสิได้อีหลีบ่ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
นี
ยี่สิบหกมื้ออื่น
่
อ่ายี่สิบหกมื้ออื่น
ว่า
ว่าว่าได้มาอื่นซะหมดนะ
จังว่าแบบ
สวยแล้ว
คันบ่ได้สิพาไอ้ใหม่ไปพังอันหม้องสำนัก <laughs>
ครับผม
สำนักอยู่ไส
แม่นอยู่
งั้นได้เมียแล้ว
มื้อนี้เราจะมาพังสำนักอ่าดูดวงฮะ
สองห้าขวบกลับไปใส่บาตรครับผมไปมีเวลากลับไป
ครับผมพอดี พอดีตอนเช้าอยู่สิไปใส่บาตรเลยครับ
สังฆทานด้วยเด้อน้องอาจจะมีคลิปร่วมกันครับอาจจะไปเฮ็ดสังฆทานน้ำไม่อาจก็ได้ต่อไปบ่แน่ครับทักทายครับผมขอโทษขออภัยครับเด้อครับครับผม
หมอดูเขาบอกว่าสามสิบละ ไอ้อาจจะเป็นเมียเด็กหน่อยเด็กเมียเฒ่า
เบิ่งกูรู้เรื่องนี้ครับผม
คือ เอาคนที่ฮักเจ้าของ
สุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับผม
ที่แบบเต็มใจที่อยู่แบบเราแบบสไตล์ที่แบบจั่งซี้
มัก สาวครูสาวหมออยู่หรือจังได
สุขสันต์วันเกิดผม เบิ่งเบิ่งกูรู้
เอาจั่งใดก็ได้ว่าแต่เขาชอบ
นะ
เดี๋ยวต้องมึงอย่าเถียงกูรู้
เออ
กูรู้เรื่องความรักครับผม
หรือหรือมักนักเรียนจังซั่น
อืม
อืม
นักศึกษา
เป็นจำนวนครับ
หรือมักโคโยตี้
อืม
แต่ละงาน <laughs>
กดไลค์กดแชร์ครับผม
มักเข้าให้เท่าหน้า
สู้สู้มักคนที่ฮักเราบ่ได้ดอกมักอิหยังก็ เรามักได้เบิดแต่ว่าเราสู้คนที่ฮักเราบ่ได้
แม่นครับแพ้กลางน้ำ
แม่น
สาวกู
อยู่กลางน้ำครับตอนนี้อยู่กลางน้ำ
เอ้ยบ่ได้ว่าจะเด็กมา
จังหน่อยครับผมแอมแปะจังหน่อยนี่ครับ แน่แพงขัง
มื้อมื้อนี้แทบบ่ติดกันเลยแทบติดกันได้ทักไปเลย
พวนแล้ว
เอออันนี้ถามไปบ่จักหน่อยไต่เสียงแล้วเลยมาจากว่าไต่
บรรยากาศสุดยอดครับลมเย็นแต่ว่าอยู่ทุ่งโคกนี่อยู่บ้านนี่ผมบอกเลยว่า สี่สิบสององศาครับผมมันสิฮ้อนส่ำใดครับ แบบปิ้งไก่ได้เลย
แม่นบ่สุกอยู่บ่ปิ้งไก่สี่สิบสององศา
ใส่แว่นขยายส่องเอา
เอามาสาธารณะก็ประมาณนั้น
แพทย์ล่างน้ำที่ลูกล่ะแพ้
ไอ้ฮะ <laughs> ครับ
แพ้กลางน้ำเนาะอ่าเป็นกลางน้ำให้แม่นครับ
ไปยังไม่ไปทหารมา
ทิศนาเจอกันครับมามาครับผม เอฟ ซี วันนี้เฮามันให้บ้านโอ้ รออยู่เด้อเฮามันให้บ้านนี่ฝากติดตามน้ำคือกันครับผม พี่ต้องเฮามันให้บ้านเอาแล้วติดบ่นี่บ่ติดดอก
บ่บ่ เดือนหนึ่ง
ฝรั่ง
มันบ่ติดอยู่บ่เพลง
บอบอบอ
แล้วแต่แต่ละ
เขาเขากัน
อันแดนไม่ใช่ฝรั่งเสียงไว้
เขาแน่นแล้ว เขาแน่น
อันแดนเรื่อง
โอ้ยมันมีแต่นางเอกครับผมแล้วมื้อนี้ นางเอกหนังทั้งนั้นเลย
โยกครับโยกครับ
ปิดดีกว่า ไม่ได้คลิปวะ ครับผมกะคลิปนี้ก็สิมีแต่ไลฟ์สดแหละครับลงเพราะว่า ก็สิเดินทางมากัน อยู่บ่ดนครับผมมาผ่อนคลาย ทักทายใหม่โอ้มาแล้ว เอฟ ซี ใหม่วันที่นี่ เอาแน่ ท่านจะมาทักทายใหม่ไหม
โอ้ย
โอ้ยคักเสมอ
ทักทายอาร์ตลั่นทุ่ง
ยังหักกันเสมอ
ห่วยมีแต่อาร์ตก็ใหม่แล้ววันที่นี่
ครับผมทักทายครับ
เวลาไปออกกำลังกาย
แล้วก็โอ้ยลืมแนะนำเลยผู้ใดผู้ใดอาร์ตนี่ผู้ใดนี่
แล้ว
ฮะ
แนะนำแม่นี่
อันนี้เพื่อนในราชอีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เพิ่นวิ วิศวะมอขอนแก่นครับผม
โอ้
เพิ่นกลับบ้านครับผม
มีเมียไปนี่
ยังโสด
ประกาศหาเมียก็ว่าได้ครับผมคลิปนี้ <laughs> สามคน
มีแต่คนสดๆทั้งนั้นมานั่งทำกัน
มาเด้อผู้ใดอยากเป็นลูกไข่บ้านน้องกรุงครับผมติดต่อมาเลยระหว่างไออาร์ตแล้วก็ไอซิตันแล้วก็ไอไม้ครับผมครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
ประกาศครับผมสนใจผู้ใด หันคนมัก take care แล้วก็สบาย หรือ take care เต็มที่ดูแลดีนะครับเอาใจใส่กะไอ้ไม้ครับผมครับผม
น้องทักติดต่อให้ไอ้อาร์ตกับอ้ายน้ำไงเด้อครับ
ครับครับผมอันนี้ก็
ติดต่อผู้สาวไหม
หันสไตล์แบบ สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ ดูแลได้ เต็มที่ครับผมเห็น
หันคบกัน
รักเดียวใจเดียวก็ว่าได้
กับเพื่อนได้ไหมรับประกันเลยอยากไปที่ไหนบอก
ต้องนี่ต้องนี่แล้ว
ว่าอยากไปก็ได้ไป
แล้วก็ไออาร์ตครับผมนี่อันนี้เป็นเสียสวนม่วงครับแล้วก็นี่ไออาร์ตครับผม ไออาร์ตนี่เป็น ซี อี โอโรงงานน้ำตาลโอ้แม่นเลย เกินไปเกินไป
ว่า
ลูกน้องเขาเพื่อนละ
เป็นพนักงานโรงงานน้ำตาลแล้วก็
จะไม่จะเป็นหัวหน้า
เป็น
เป็นลูกน้อง
เป็นหัวหน้าบ้าน
ชาวนาแล้วก็รักจริงครับผมอันนี้ผม
คนละคนละสาขา
ไอ้ทักษ์ อินดี้นี่การันตีให้ว่ารักจริงแล้วก็บ่มีนอกใจแล้วก็ดูแลได้ครับเลี้ยงเมียได้สามคนครับดู
บ่เคยนอกใจครับผมหักกูเลยครับ
ดูขยันแล้วก็ ฐานะก็โอเคครับผม ไออาร์ตลั่นทุ่งครับ
เออ มึงเข้าไปออฟฟิศมึงถาม
ผม
เดี๋ยวโฆษณาจากความก่อนวันนี้วนแล้ว
เรื่องงานมาของเรางานอย่างเดียวมาเต็ม
แต่ว่าสำหรับเจ้าของช่องแล้วมันที่นี่
สาขา สาขา ว่าอยู่โรงเรียนขอนแก่นเต็มแล้วไง
ให้อายุยี่สิบหกก่อนครับผม จังว่ากัน
เดี๋ยวไปนั่งคุยกัน
ตอนนี้มีก็ได้ครับแต่ว่า บ่มั่นใจในตัวเจ้าของแล้วก็บ่มั่นใจว่าเคยมีความรักมาแล้วก็คล้ายๆว่า
โอ้สมอยหมา
ผิดหวังมาแบบครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตจังซี่ก็เลยบ่อยากนั้นครับผมอันนี้บ่ได้สร้างภาพก็คือ
ว่า จบมาเขาจะได้ของมาเห็นงาน
เคยถึงว่าสิไปหมั้นกันแล้วเขาก็
เขาก็ต้อง สอนเขาเลยไง มันมัน
เขาก็
ถ้าเขา
เอาเงินไปซื่อๆแล้วเขาก็ไปแต่ว่าบ่เป็นหยังครับ
คัด เขาจะได้สอนเขาเอาจากเขารู้จักเป็นหน้าแบบจริงๆนะ
น้องทักอายุอะไรยี่สิบห้าครับผม คักโพดสิเศร้าติดตามล่ะเด้
ของมึงเครื่องแต่ว่าเครื่อง อุ้ยเขา
ว่า
ถ้าถามบ่ตอบเอ้าบ่ได้อ่านครับผม
ว่าเขารับรับเด็กฝึกงานบอช่วงนี้ว่าเขารับเด็กฝึกงาน
ขอโทษครับพี่ขอโทษโอ้พี่มันขอโทษเด้อสำหรับพี่ยังภาษาอังกฤษ
ไอ้ พฤษภา พฤษภาเนี่ย
เนี่ย
กูต้องกูต้องหาที่ลงก่อนเพราะว่าอยู่โรงเบียร์ขอนแก่น
บัดย้ำถามกับบ่ตอบเนาะมือมือเมื่อกี้บ่ได้อ่านครับขอโทษครับ เห็นเมียนเขาอยู่นี่อยู่บ่นี่
กูอยากให้มึงเข้าไปออฟฟิศว่า
โคตรคักสิเศร้า
เขารับ
เดี๋ยวฝากซ่องไอ้ทักษ์
ติดตามโอ้ย
อินดี้นะฮะ
น้องทักอายุเท่าไหร่
กันถ้าเขารับมึงก็
รอยสักเนี่ย
ขอที่อยู่ขอหยัง
ทุกคนจะไปสักนะครับ
ถามก็ตอบเนาะครับขอโทษครับพี่ขอโทษอ่านอ่านให้เบิร์ดครับเดี๋ยวผมรีกลับให้น้องทักอายุจักปีแล้วยี่สิบห้าครับผมอ่านให้เด้อ
มึงเข้าไป
<coughs> ยังเกาะไม่ยานมายังเกาะ
รอยสักนี่อย่าไปสักนะครับผม ต้องขออนุญาตผู้ปกครองก่อน รอยสักนี่มีคุณค่านะฮะแต่ร่างกายเรามีคุณค่ามากกว่ารอยสักนะครับบอกไว้ก่อน
โอ้โหประทับใจแต่ว่าบ่บ่คนเสียบ่
ว่าเครื่องที่ว่าเครื่องหมุนเขายังไง
บ่ ครับกะสำหรับทุกคนนะครับที่เฮ็ดงานอิสระกะ
ที่ว่าเขา
เรียนจบแล้ว
ถ้าเขาบ่ให้เงิน
มีการมีงานทำแล้วเออจงใส่คำนี้ สักได้หันมากครับผมต้องบอกจังซี่
ขอแค่ได้
จะไป สำหรับเด็กหน่อยที่กำลังเรียนอยู่น้ำแขนน้ำขาจังไงไหมเป็นตัวอย่างที่บ่ดีว่าได้จะไปสักครับผมไปสมัครงานโรงงานเขาบ่รับด้วยครับนี่จังซี่
รับ โรงงานเขารับอยู่เลยนะรับ
ละ รับยุ่นแล้วก่อสร้าง
รับ
บ่รับ
บ่รับ
อะไรก็จะ
แต่อยู่
ว่าแบบอันชั่วชั่วคราวรับอยู่
เอา เขาบอกเอาฮอดใบสมัยนี่ไปมีเดียว
คุณมีรอยสักไว้นี่เจ๊บ่เห็นมาตาใช่ปะ
น้องทางน้ำเย็นบ่เย็นครับผมสมเด็จกับ
รับ รับอยู่แต่ว่า
รับอยู่โรงงานรับ
วังใหญ่ไก่บ่
แต่ว่ามึงเข้า
บ่ไก่ครับ
ในแผนกใน
นี่มีอะไร
ประมาณสี่สิบกิโลครับผม น้องทางอายุห้าครับผมอ่านให้สองรอบเลย
ต้องสักในร่มผ้านั่นปะ
ครับโอ้ยอย่าเครียดเด้อพี่เด้อไอ้ที่ว่าบ่อ่านให้นะ ขอโทษครับผม
งานดี
ผมเห็นรูปแมวมาเลยเสียงมาเศร้าเครียดแล้ว
เนี่ย
มากมาครับไอ้ไม่นี่ติดต่อให้กันนะติดต่อให้ไม่กัน
ขาวอยู่ขาว งาม ขาวดี
อู้ลืมเห็นเพลงนี้ครับเพลงนี้ก็
บ่บ่บ่ตีลิขสิทธิ์
เขาประกาศแล้วเพลงนี้มันเป็นยัง
บ่ตีลิขสิทธิ์เลย
บ่ โอ้อันตรายไป
ไม่แพ้
ครับผมคลิปนี้ก็ขอปิดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องข้างๆเขาจะเปิดเพลงเดี๋ยวมันสิเป็นติลิขสิทธิ์บ่บ่อยากลบคลิปในทีมครับผม
เขาเจ้ายกเลิกแล้วเพลงนี้
น้องไม่ใครสอนรีสอร์ท ไม่ไปฟอรีสอร์ท ให้เราถามเห็นไหม
ที่สอดเต็มครับ
รีสอร์ทเต็มครับผม
มื้อแลงก็สิเตรียมครับ
เต็มก็เต็ม
เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเป็นคลิปเก็บบรรยากาศมันกับเวลากับพอสมควรแล้วก็ฝากติดตามช่อง
ไอ้อาร์ตลั่นทุ่งครับ ฝากช่องน้ำไม่ทักน้ำไม่เด้อครับติดตามสนับสนุนเนี่ยทั้งครับผม
สำหรับผมมึงเป็นซ่องน้องไม่มึงมาก
ตอนนี้จะฝาก
ฝากไปเลยครับ
ครับผม แต่กับฝากติดตามครับเพิ่งเฮ็ดคลิปมาได้ประมาณพันคลิปนะครับ
หายใจ
สำหรับอ้ายบ่มีซองบ่มีซองให้ฝาก
อันนี้ ม่วง
มีเนื้อมีตัวให้ฝาก
เฮ้
ไม่ฝากเนี่ยฝากโตครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ขายม่วงมาครับนี่
ย
ขายตัวพร้อมแล้ว
ขายได้ราคาดีกว่าเขาเด้
ทำธุรกิจครับ ธุรกิจสวนครับผม
สวนบักม่วงครับผมไม่ได้ได้บักม่วงครับผมราคาแบบราคาส่งเลยไปส่งหอที่ป่ะ
คือคืออาร์ตก็ไม่นี่
ติดต่อกันมาครับทั้งภาคใต้ส่งทั่วประเทศไทยครับผม
ไปรักได้สบายเลยครับสองอาทิตย์ครับ
กูสบายหมากนึงไอ้กินให้เบิด
โทรไปหากริ้งไปเอาเลยสินะ
โอ้เรือคนกินม่วงเบิดปากหนึ่งสุดยอดเลย
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับน้องท้าครับผมสวัสดีครับ
กูน่ะ อยู่สวนกินเครื่องหมาก อยากกินหมากรู้หมากได้กูย่างไปเลย
น้องไม่ใครฟอร์เถอะครับผมบ๊ายบายครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงผิดพลาดอย่างใดก็ทางช่องก็ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ครับผม
ตัวคำเดียวเลยคือมันมีหลาย บ่เป็นหยังดอก
บ่ว่ากัน
เดี๋ยวปีหน้า
เนาะครับเนาะมีหลายๆ feel ให้เบิ่งเนาะ
ยี่สิบกว่าไร่
เบิ่งแต่ feel เก่าก็สิจำเจครับผมบ๊ายบายครับ
หลาย